โอ้โหมอง
อย่านะ
อย่ามองค่ะ
อย่ามองนะ
อย่ามอง มันออกมายืนแล้ว
โอ้ ย
อยู่ทำไมล่ะวิ่งดิ
เออเอ้า วิ่งไปไหนอะ
วิ่งออกข้างนอกออกนอกบ้านไป
เอ้า วิ่งดิ
ออกนอกบ้านไป
วิ่งอยู่วิ่งอยู่วิ่งเร็วสุดแล้ว โอ้
โอ้ มันเดินมา
โอ้กดไม่ได้กดไม่ได้โอ้อย่าอย่าเออ
มันนิ่งไปว่ะ เฮ้ย นิ่งทำไมอ่ะ
ตอนนี้เราเพิ่งย้ายมาบ้านหลังใหม่ของเราที่เพิ่งมาที่นี่ไม่นานมานี
ใช่แล้วเก็บเงินทั้งปีเพื่อมาซื้อบ้านหลังนี้มันอาจจะเป็นเออห้องเล็กๆนะครับแต่มันก็เต็มเปี่ยมไปด้วยความหมายนะครับผ่ม
้ อาใช่ก็อันนี้คือบ้านของเราเองนะแล้วก็เฟอร์นิเจอร์เนี่ยเราเพิ่งย้ายมาใหม่เลย
ใช่แต่ว่ามีเฟอร์นิเจอร์บางอย่างนะครับที่เจ้าของคนเก่าเขาไม่ขนออกไป
อะไรอ่ะ
ก็อย่างเช่นพวกทีวีอะไรแบบนี้ดูดิ
โอ้ยเก่าเลยนะ
โอ้โห ทีวีโคตรเก่าโคตรกังอะครับทุกคน
เออ กังจัด
โอเคย้ายของมาเหนื่อยๆอ่ะสำรวจบ้านสักหน่อย
อ่าโอเค
เพื่อทุกคนผู้ชมทางบ้าน เอฟ ซี อยากจะเห็นบ้านของเรา
อ่าอันนี้คือเราจะมาพาทัวร์นั่นเอง
เฮ้ยทุกคนได้ยินเสียงอะไรป่าวะ โอเคช่างมันช่างมันช่างมันเออเออเสียงวิทยุหรือเปล่าไม่แน่ใจ
โอเคโอเค ในนี้คือเหมือนที่ซักผ้าป่ะเครื่องซักผ้า
อ่าเป็นโซนซักผ้านะครับแล้วก็มี
อ่า
อ่า
ตู้เย็น
เฮ้ยเฮ้ยคุณไปปิดวิทยุก่อนสิ อ่าผมเริ่มผมเริ่มไม่ไม่พอใจกับวิทยุแล้วเนี่ย
อ่าโอเค
เคยชั่วนะครับ
อันนี้ก็จะเป็นตู้เย็นให้ตู้เย็นกดน้ำแข็งได้ด้วยนะอันเนี้ย
อ่ะ แบบไฮโซไฮซอไงก็คือแบบรวยก็คือเหลือๆคร
เออ เอัอ
บอันนี้กระดาษก็คือว่าอ่ะเป็นกระดาษของคนที่เขาขายเขาบอกว่ามีอะไรที่แบบว่าเจ้าของบ้านคนเก่าเขาไม่ย้ายออกบ้าง
อ่า
แล้วก็มีเอ่อทีวีนะครับนะ
อ่า
broom and mop ก็คือแล้วก็ที่ล้างจาน
โอเค
เก้าอี้แล้วก็กระจกกระจกในห้องน้ำก็คือเป็นของเก่า
อ่าโอเคโอเค อืมอืมอืม
โอเคมาแล้วระหว่างนี้เราดูอะไรดีเฮ้ยบนโต๊ะมีพิซซ่า
เฮ้ย
พิซซ่าอยู่บนโต๊ะแล้วหนึ่งชิ้น
กินเลยปะ
กินเลยอย่าไปรอ
อ๋อนี่นั่งเลย
โอ้โห หม่ำดิ
เฮ้ย
โอ
โอ้้
ย
ย
อันนี้พิซซ่าหรือเลครับ
โอ้โหกรอบมากเลย
อืมรสชาติไม่เลวนะพิซซ่านี่มันมันแซ่บอีหลีพี่น้อง
อื ม อร่อยอร่อยอร่อยนี่
แซ่บแซ่บเด้อแซ่บแซ่บเด้อ
อ่าโอเค
โอเคกินเสร็จแล้วเราจะต้องทำยังไงครับ
ต้องไปนอนเลย
ไม่ใช่ล้างจานนี่เออ
อ่าโอเคกินเสร็จก็ต้องล้างจาน
เราเป็นคนที่แบบสะองสะอาดนิดนึงครับทุกคนนะ
สะอาดสะอาดอ่า
โอเค ล้างจานเปิดมาหุย
โอ้โห
คือล้างใบเดียวนะทำไมคุณเปิดน้ำเยอะขนาดนี้อ่ะ
เออ ไม่เรา เออเรารวยอ่ะแค่นั้นแหละ
เฮ้ย เฮ้ย
ใครมา
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเมื่อกี้ใครวะ ใครมัน
เออ
ชะโงกหน้ามาดูเห็นใช่ไหมเฮ้ยเดี๋ยว
เห็น เฮ้ยมีคนเคาะ
เออฉันยังไม่รู้จักใครแถวนี้เลยแล้วใครมันมาเคาะประตูกลางดึกแบบนี้เฮ้ยจะเปิดเหรอ
เออ เปิดเลย
เอ้าไอคนเมื่อกี้นี่หว่าเมื่อกี้
เออ อะไรอ่ะ
เขาบอกว่าเออบ้าเออเขามาจากไหนเนี่ยเขาบอกเห็นเราเออย้ายมาใหม่ นะครับทุกคนคุณลุงบอกว่าเออบ้านเขาอยู่ตรงข้ามนี่แหละเขาก็เลยมาดูหน่อยว่าแบบเป็นยังไงบ้างนะเพื่อนบ้านแบบไม่ย้ายมาใหม่อะไรแบบเนี้ย
อืม อ่า โอเค อ่า อ๋อ โอเคโอเค
เออเขาถามถึงเรื่องแบบว่ามีอะไรบางอย่างที่มันอยู่ในบ้านหรือเปล่าเห็นอะไรแปลกๆบ้างไหม
อืม
แล้วก็วิ่งหนีไป
เออ
ไอ้ลุงนี่เพี้ยนเพี้ยนนะ
เออเพี้ยนแล้วนะ
เอออยู่ดีแล้วมาแอบดูมองข้างกระจกด้วย
เออ
หรือว่าจะมาแอบดูเรา
ตายแล้ว
คุณลุงคะ อย่าทำแบบนี้มันไม่ดีนะคะ
<laughs>
คุณลุงโอเคเดี๋ยวเราสำรวจบ้านเราหน่อยนะครับ
โอเค โอเคอันนี้ก็จะมีเป็นรูปภาพตามผนังนะ
อ่ะดูดูห้องแรกห้องแรกอันนี้คือห้องอะไร
เฮ้ย เฮ้ย
โอ้นี่คือห้อง
อ๋อห้องทำงาน
ห้องสตรีมเมอร์นะครับนะเอาไว้
โอ้โห
stream เกมดูคอมดิ
โอ้โห
โอ้โหโบราณยุคไดโนเสาร์ดึกดำบรรพ์ได้เลยนะครับผม
<laughs> คีเทเชียสมาก
โอเคลองออกไปดูห้องต่อไปนะครับ
โอเคมาดูอันนี้ปิดประตูด้วยเรามารยาทดี
อ่าปิดตู โอ้โห
โอ้อันนี้ห้องนอนเรา
อันนี้คือห้องนอนนะทุกคนก็คือทำจากไม้นะครับนะเตียงทำจากไม้แล้วก็ตอนนี้เวลาเท่าไหร่เที่ยงเหรอ
ประมาณเที่ยงเที่ยงคืนยี่สิบ
เที่ยงคืนอุ้ยดึกแล้ว
อืมแต่
คือกว่าจะย้ายบ้านมาเสร็จก็คือดึกเลย
อ่าใช่
โอเค อ่ะอันนี้น่าจะเป็นอ่ะพวกของละมั้ง
อ่าคนของของของคนเก่าของคนเก่า
อ่าใช่ใช่ใช่ไม่อาจจะเป็นของเราที่เพิ่งย้ายมามีมีอีกประตูนึงอ่ะคุณลองดูสิ
อ่าโอเคโอเค เนี่ยเหรอ
ใช่อ่า
อ่าอันนี้เป็นห้องนะอุ้ย
นี่ก็คือห้องอุ๊ย เราก็สวยเหมือนกันนะคะเนี่ยตัวเอง
เออ เฮ้ยเราสวยอ่ะ
ถึงว่าทำไมลุงมันมาแอบดูเรา
เออเราสวยขนาดนี้ไง
เพราะว่าเราสวยแจ่มแหนมโบ๊ะขนาดนี้ทุกคน
<laughs> สวยแจ่มแหนมโบ๊ะไปยังไง
ไหนดูซิห้องน้ำเป็นยังไงบ้างมีอะไรบ้าง
อ่าเฮ้ยมีอ่างแล้วก็มีฝัก้บัว
โอ ไฮโซอุ้ยสะอาด
โคกอืมสะอาด
ชักโก้ขาวจั๊วะ
เออ
โอเคเขาให้เราทำอะไร
เหมือนเขาบอกว่าให้เราไปพักผ่อนนะ
เออหรือ เอ้ามันก็ได้เวลานอนนะสิ
อ่าฮะใช่แล้ว
โอเคทุกคนเข้าที่เตรียมตัวนอน
นี่เสียงกลหรือเสียงอะไรเนี่ย
เสียงกลเสียงกลแบบว่าทำงานหนักไง
อา
ทำงานหนักก็แบ่บโอ้ยแบบนอนกลอะ
เออ
แต่เหมือนเขาจะให้เราตื่นขึ้น
เอา
ตื่นขึ้นทำไมอะ เหมือนกับว่ามีอะไรที่เราจะต้องทำอีกหรอ
เออมีอะไรให้ทำอีกอะ
ไม่แน่ใจเหมือนกันนะทุกคน ลองดูซิอ๋ออ๋อ
เฮ้ย อ๋อนั่ง
ดูทีวีเหรอ
อ๋อ
โอเค เฮ้ย แล้วทำไมดูหนังผีล่ะ
เออ
อยู่คนเดียวนะเว้ยเฮ้ย
เอ้ย
ไม่กลัวผีเหรอ
เออ
อยู่คนเดียวดูหนังผีด้วยปิดไฟด้วย
โอ้โห
ให้ตายเถอะพระเจ้าช่วยกล้วยทอด
จำมีที่เกิดบนเหนือเปียว
แกไม่กลัวเลยอะไรเลยเหรออุ้ย
เฮ้ยอะไรอ่ะ
เสียงอะไรวะ เฮ้ยเสียงเหมือนโทรศัพท์เลย
เออ
น่ะ
โอ้โห
โอ้ใครมันโทรมาชั่วโมงนี้นะฉัน
เออ
ฉันกำลังดูทีวีอย่างสบายใจเลยอะ
เฮ้ย
เออโทรศัพท์โทรศัพท์ห้องนี้
มันมาจากห้องไหน
ห้องห้องคอมห้องคอม ใครกันนะโทรมาตอนนี้น่ะ
โอ้โห โทรศัพท์อย่างเก่า
ให้ตายเถอะ
เออ
ลองหันไปคุยดิ
ฮัลโหลคะ มีใครอยู่ไหม
คุยกับใคร ฉันต้องการจะเห็นคุณหูและเสียงยังหื่น
เฮ้ย เออ
ฉันต้องการจะดูคุณ เฮ้ย
เฮ้ย
อะไรวะ อะไรอ่ะ
ไม่รู้อ่ะ
ใครโทรมาไอ้ลุงนั่นเหรอ
เออ เออ
อย่าบอกว่าลุงมันโทรมาหาเรา ไอ้ลุงลุงโรคจิตลุงหื่น
เออ เออ ไอ้อื่น
ลุงบ้ากาม
อ้าว อ้าว
แล้วลุงอยู่นี่
เออ
แล้วใครโทรมา
เออนั่นดิ
แล้วใครโทรมาบอกอยากจะเห็นเรา อยากจะเห็นเรือนร่างของเรา
อ้าย
เอ๊ะเป็นใครกันนะ
เฮ้ย
อยู่นี่ไม่ดีแล้วที่นี่เริ่มไม่ปลอดภัยทุกคน
เออไม่ปลอดภัยแล้วเนี่ย
ย้ายมาวันแรกก็เจอลุงแปลกๆเลยครับ
เออ
เฮ้ยเดี๋ยว
เฮ้ยเหมือนมีเป็นอะไรอ่ะ
มีกระดาษ เหมือนเป็นหนังสือพิมพ์อ่ะเขาบอกว่าผู้หญิงที่หายตัวไปนะครับนะ
เออ เออ
เอออันนี้เป็นของลุงชาลีเหรอ
เขาบอกว่าอะไรอ่ะถ้า
เขาบอก
ถ้ามีบางอย่างผิดปกติเหรอ useful อ่ะคืออะไรอ่ะ
ก็คือว่าเหมือนกับว่ามีบางอย่างผิดปกติในห้องนอนตู้เหรอตู้อะไรไม่รู้อะ
อืม
แล้วดูรูปดิทุกคน
เออทำไม
คือรูปผู้หญิง
เออ
และดูข้างๆผู้หญิงคุณซูมไปในกระจก
เออใช่เอา
เฮ้ย มันเหมือนเป็นหน้าคนหรือเปล่า
เออ
เอาแล้ว
เออ
เหมือนกับว่าคุณลุงคนนั้นเขาพยายามจะเตือนอะไรเรา
เออ
แต่ว่าเราไปนอนไหมเหมือนกับเราต้องไปนอนหรือเปล่า
เขาบอกว่าแปรงฟันแล้วก็ล้างหน้าหน่อย
แต่ปกติอะเราไม่ใช่คนแปรงฟันรักสะอาดนะ
เออก็วันนี้รักสะอาดสักวันหนึ่งก่อนหน่อยเถอะ
โอเคยังไงเราลองไปแปรงฟันดูแล้วกันนะเดี๋ยวฟันจะผุฟันเป็นแมงนะครับทุกคน
อ่าโอเค
เราสาวสวยอย่างเราก็ต้องปากหอมสดชื่นอยู่แล้ว
อืมรักต้องรักษา
อือหือโอเคเฮ้ยเปิดได้หุ้ยตู้แบบนี้ดี้นะ
โอ เออใช่
เออนี่นี่ไงยาสีฟัน โอเค เฮ้ย
แปรงเลยไหม
อือหือแปรงบนแปรงขึ้นแปรงลงแปรงวนๆแล้วก็แปรงบนล่างแปรงล่างแล้วก็แปรงขึ้นบนแปรงข้างบนแล้วก็แปรงข้างๆแปรงไปทางซ้ายทางขวา
โอ้โห อ่า อ่า
แปรงเสร็จแล้วเหรอไม่บ้วนเลยเหรอ
ต่างต่างประเทศเขาอาจจะต้องไปไง
เฮ้ย ไอ้เขาพูดว่าอะไรอ่ะ
พี่ติเกิดเขาบอกว่า สาวสวย
Pretty girl เขาชมเราเหรอแต่เมื่อกี้มัน มันผีไม่ใช่เหรอ
เออ
เฮ้ยเมื่อกี้เราเห็นอะไรอ่ะ
เออ
ฉันไม่น่าเชื่อนะว่าฉันจะเห็นใครในในกระจกน่ะ
เฮ้ย
ฉันว่าฉันควรนอนแล้วล่ะเฮ้ยคนนี้เป็นคนที่แบบว่าเขาไม่ค่อยเชื่อเรื่องผีเลยเฮ้ย
เออเฮ้ยอะไรอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้น้ำอุ่นเหรอเขาต้องการจะทำอะไรอ่ะ
เออ
ล้างหน้าเหรอหุยแล้วมันเป็นฝ้าหมดแล้ว
โอ้ย เออ
เช็ดกระจกเดี๋ยว
เช็ดก่อนเช็ดก่อน เนี่ย
โอ้โห้
โอ ใครอ่ะเฮ้ย
เอ อเรามาจับ มาโอบเราด้วยอ่ะไอ้
เอ อ
มันผีหื่นกามไอ้ผีโรคจิต
เออ เออผีต้องกินนี่ ไปนอนดีกว่า
เฮ้ย ทุกคนครับตอนนี้เหมือนเรากำลังเจอกับผีโรคจิต
เออใครไม่รู้
ผีจิตวิปริตผีจิตไม่ปกติ
รีบนอนดีกว่ารีบนอนดีกว่า
โอเค นอน อุ้ยนอนหลับด้วยเหรอวะ นอนหลับเหรอ
เฮ้ยน่าจะหลับนะ
อุ้ยน่าจะเพลียนะครับทุกคนเพราะว่าขนของย้ายบ้านมานะ
อืมน่าจะน่าจะเหนื่อยมาก
ผีเผลอก็ผีเหอะตัดสินใจนอนเฮ้ยเฮ้ยเหมือนว่าจะตื่นกลางดึกว่ะ
เออ
โอเคลองลุกขึ้นเฮ้ย
ฮะ
อะไรอ่ะ
มีไฟ
เฮ้ยดูทุกคนเหมือนเป็นดวงไฟ ขึ้นขึ้นลงลง
เออ
เดี๋ยว เฮ้ยตามเข้าไปเหรอ
มาให้ไปที่ห้องน้ำเหรอ
ทำไมอ่ะ
เฮ้ยทำไมอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย
ไฟหายเข้าไปข้างใน
เฮ
เฮ้
้
ย
ย อะไรอ่ะ
ทำไมเป็นหน้าไอ้ลุงเนี่ย
เออไอ้ลุงนี่อีกแล้วนะ
ไอ้ผีโรคจิต
เออ ทำอะไรฉัน
ว้าย เฮ้ย
โอ้ยใช่ฝันไป
โอ้ย อาจจะเป็นแค่ฝันร้ายนะครับทุกคน
เออ
โอ้แต่ว่าเราได้ยินเสียงเหมือนมีคนมาเคาะประตูอะ
เฮ้ยไปไป
ออกไปดูดิโอ้ยแล้วมืดจัดเลย
มืดตึ๊บเลยเปิดไฟได้ปะ
เปิดไฟได้ไหมเปิดไฟไม่ได้ว่ะ เฮ้ย มันเปิดเองประตูอัตโนมัติ ประตูอัตโนมัติเหรอ โอ้ย เดี๋ยวลองหันหลังกลับไปสิหรือว่าเราเราปวดฉี่หรือเปล่า
เออเราเราฉี่ได้ไหม
เฮ้ย
เฮ้ย
โอ
โอ้้ย
ย โอ้ my god ตื่นสักทีสิเอมิลี่นี่ฉันอยู่ในความฝันแล้วเนี่ย
เออ
เฮ้ยเหมือนตัวเราคิดว่าเราฝันไปนะครับทุกคน
เออ
โอเคแล้วไอ้นั่นไอ้ลุงมันก็ยืนโอ้โหมองมองอย่าโอ้โหมอง
อย่านะ
อย่ามองค่ะ
อย่าบอกนะ
อย่ามอง มันออกมายืนแล้ว
โอ้ ย
อยู่ทำไมล่ะวิ่งดิ
เออเอ้าวิ่งไปไหนอะ
วิ่งออกข้างนอกออกนอกบ้านไป
อ้าว วิ่งดิ
ออกนอกบ้านไป
วิ่งอยู่วิ่งอยู่วิ่งเร็วสุดแล้ว โอ้
โอ้ มันเดินมา
โอ้กดไม่ได้กดไม่ได้โอ้อย่าอย่าเออ
มันนิ่งไปว่ะ เฮ้ย นิ่งทำไมอ่ะ เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย นี่ฉันอยู่ที่ไหนเนี่ย
เฮ้ย เฮ้ย อยู่ในความว่างเปล่า
อะไรอ่ะ เฮ้ยลองเดินไปดูที่ข้างหน้าคือใครอ่ะ
เฮ้ยเหมือนเป็นหน้าใครอ่ะ เป็นอะไรอ่ะหน้าต่างเหรอกระจกเหรอ
ผู้หญิงเหรอ หรือว่า เราอยู่ในกระจกทุกคน
เออ
อันนี้คือเจ้าของบ้านคนใหม่
เฮ้ย
ได้ยินฉันไหม
ได้ยินฉันไหม
ช่วยด้วย
ช่วยด้วยค่ะช่วยด้วยค่ะ
ช่วยด้วยฉันอยู่ในนี้
เออได้ยินไหม
เฮ้ยเขาไม่ได้ยินเราเลยเหรอ
เฮ้ยเรามาติดอยู่ในนี้แล้วเหรอ
หวีผมอย่างเดียวเลยอะ ช่วยฉันออกไปจากที่นี่ที
เออพาฉันออกไปจากที่นี่ได้ไหม
เขาไม่สนใจเราเลยว้าย อุ้ย
เขาบอกตอนนี้คุณเป็นของฉันแล้ว
ไอผีโรคจิต
เออ
สุดท้ายแล้วเราโดนผีโรคจิตจับมาขังข้างในครับทุกคน
โอ้โห
โอเคถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์นะครับนะ
อ่าฝากด้วย
เจอกันใหม่คลิปหน้าครับวันนี้ไปแล้ว
โอเคครับบ๊ายบาย
โอ้ยผีหื่น
เออไอ้ผีขึ้นกาม